สำหรับท่านไหนที่ซื้อคอมพิวเตอร์ประกอบไปนะครับแล้วมองหา Windows 11 อยู่เนี่ยสำหรับไปใช้งานบนคอมพิวเตอร์ประกอบเอง หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็น DOS ก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องการใช้งาน Windows 11 เองเนี่ย วันนี้เนี่ยเรื่องของลิขสิทธิ์ Windows 11 รูปแบบการใช้งานเนี่ยรูปแบบของการเลือกซื้อเนี่ยมีอะไรที่จะต้องทำความเข้าใจกันบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าพูดถึง Windows 11 เอง ถ้าเราเดินเข้าไปร้านคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์ส่วนมากเนี่ยหน้าร้านต่างๆ ก็จะมาพร้อมกับ Windows 11 อยู่แล้ว โดยที่ถ้าเป็นหน้าร้านฝั่ง retail ต่างๆ แบรนด์ หน้าร้านคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ย ก็จะเป็น Windows 11 ที่มาพร้อมเครื่องนะครับ Windows 11 เวอร์ชัน Home หรือ Windows 11 เวอร์ชัน Home SL ถ้าเป็น Microsoft Surface จะได้ Windows 11 เวอร์ชัน Home แต่ถ้าเป็นแบรนด์โน้ตบุ๊กต้องบอกว่าเกือบจะทุกแบรนด์เนี่ยส่วนมากใช้คำว่าส่วนมากแล้วกันนะครับ จะมีคำว่า Windows 11 Home SL ต่อท้าย Home SL คือ Home Single Language ความแตกต่างระหว่าง Single Language ที่แถมที่ติดตั้งมาพร้อมกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแบรนด์ต่างๆเนี่ยความแตกต่างมีจุดเดียวครับ คือการเลือกภาษาในการ setup เครื่องครั้งแรก ยกตัวอย่างเช่น ผมซื้อคอมพิวเตอร์แบรนด์ A ที่มาพร้อมกับ Windows 11 Home Single Language Windows 11 Home SL ตรงนี้ การ setup เครื่องครั้งแรกพอกดเปิดเครื่องปุ๊บ มันจะมีให้เราเลือกภาษาครับ 2 ภาษาส่วนมากนะครับ ไทยหรืออังกฤษ ตรงนี้เนี่ยเราต้องเลือกครั้งแรกเลยเนี่ยว่าเราจะเลือกใช้ System Language ของ Windows 11 นี้เป็นภาษาอะไร ยกตัวอย่างเช่น ผมเลือกเป็นภาษาไทย เลือกเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บผม setup เรียบร้อย กลับมาปุ๊บถึงหน้า Desktop Windows เนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจเลยอยากกลับไปใช้ภาษาอังกฤษ ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนที่ตรง Settings แล้วไปที่ System Language แล้วเปลี่ยนภาษาตรงนั้นได้ วิธีเดียวคือต้อง Factory Reset หรือว่า Reset เครื่องครับแล้วไปนับหนึ่งใหม่ นี่ก็จะเป็นรูปแบบของ Windows 11 Home Single Language แต่ถ้าเป็น Windows 11 Home ยกตัวอย่างเช่นใน Microsoft Surface แทนที่จะต้องมา reset เครื่อง ผมไม่จำเป็นจะต้อง reset เครื่องครับ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้เลยอัตโนมัติ อยากจะเปลี่ยนจากภาษาไทยไปภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ อย่างเช่นมีเป็นชาวต่างชาติมา ก็สามารถที่จะ swap ภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีนต่างๆ ได้ใน setting ของ Windows 11 อัตโนมัติเลย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งแรกนะครับที่ พูดถึงคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กทุกๆแบรนด์เนี่ยที่มาพร้อมกับ Windows เนี่ยก็จะมีทั้ง Windows 11 Home หรือ Windows 11 Home Single Language ความแตกต่างคือ เปลี่ยนภาษาได้อัตโนมัติในตัว Home กับต้อง reset เครื่องในการเปลี่ยนภาษาหลังจากที่เรา setup เครื่องครั้งแรก อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ย คอมพิวเตอร์ DOS คอมพิวเตอร์ที่เป็นคอมประกอบ gaming ต่างๆ ที่เป็น CPU ต่างๆ ที่นิยมกันในสมัยนี้นะครับ Windows เนี่ยก็จะมีลักษณะเดียวกันเลย รูปแบบที่เราเดินเข้าไปในร้านเนี่ย ก็จะมี 2 แบบครับ แบบแรกคือเป็นกล่องแล้วเป็น full package product สามารถเดินไปซื้อเป็นกล่องก็ได้ หรือปัจจุบันเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยสามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็ซื้อในรูปแบบของ Electronic Software Download ส่งมาทางอีเมล หรือเราเรียกว่า ESD ตัวนั้นจะไม่มีกล่องครับ ก็จะได้เป็น Product Key เป็นโค้ดใช้งานได้เหมือนกันเลย ไม่มีความแตกต่างเลยเพียงแค่ว่ามีกล่องกับเป็นโค้ดเหมือนกัน เพราะว่าในกล่องของตัว Full Package Product ตรงนี้เนี่ย ก็จะมีแค่การ์ดเฉยๆ กับอีกรูปแบบหนึ่งที่บางหน้าร้านจะมีจำหน่ายอยู่ แล้วด้วยจะเป็นรูปแบบของ COEM ก็จะเป็นซองสีขาวๆครับ ก็จะมี CD-ROM แล้วก็มี Product Key เหมือนกัน โดยที่ต้องบอกว่าความแตกต่างในแต่ละรูปแบบการจำหน่าย Windows 11 เนี่ย ถ้าพูดถึงความแตกต่างจริงๆเนี่ยอยู่ที่ว่าการใช้งานได้ 1 เครื่อง ย้ายเครื่องได้กับการใช้งานบน 1 เครื่อง แล้วก็ไม่สามารถย้ายเครื่องได้ ถ้าพูดถึงรูปแบบเนี่ย Windows 11 Full Package Product หรือ FPP ตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งได้บน 1 เครื่อง เป็นคอมพิวเตอร์ประกอบ gaming ของเราก็ได้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อย ผมสามารถที่จะย้ายจากเครื่องที่ 1 ไปติดตั้ง License บนเครื่องใหม่ ทีละ 1 เครื่องได้ โดยการติดต่อ Microsoft Call Center ก็จะเป็นการย้ายเครื่องตามรูปแบบของการใช้งาน License Windows นะครับ แต่ถ้าเป็นประเภทซองเนี่ย COEM เนี่ยไม่สามารถย้าย OS ย้าย License Windows จากเครื่องที่ 1 ไปเครื่องที่ 2 ได้ สามารถใช้งานบนเครื่องเดียว รูปแบบมันจะคล้ายกับถ้าคลิปก่อนหน้านะครับ ตัว Office Home and Student 2021 ใช้งานได้บนเครื่องที่เราซื้อมาเท่านั้นติดตั้งบนเครื่องนั้น เท่านั้นไม่สามารถย้ายได้ โดยที่ FPP กับ ESD เหมือนกันครับ รูปแบบเหมือนกันเลย สามารถย้ายได้หมดยกเว้นซองสีขาวที่เรียกว่า COEM ไม่สามารถที่จะย้ายการติดตั้งตัว License Windows เนี่ยไปบนเครื่องอื่นได้ อันนี้ก็อยู่ที่รูปแบบการใช้งานของเราว่าเรามีการเปลี่ยนเครื่องบ่อยไหม หรือว่าใช้งานเฉพาะเครื่องนี้แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบความแตกต่าง อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้งาน Windows บนเครื่อง Mac รุ่นใหม่ที่ใช้ CPU Apple M Series จะเป็น M1 หรือ M2 ก็ตาม วันนี้เนี่ยใช้งานได้ครับ แต่ต้องซื้อเป็นรูปแบบของ Windows 11 FPP ก็ได้ Windows 11 COEM ก็ได้ที่เป็นเวอร์ชัน Pro เท่านั้น Windows 11 Pro นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ Parallel Desktop เรามีคลิปที่แนะนำก่อนหน้านี้แล้วสำหรับการติดตั้ง Windows บน Mac OS ด้วยสำหรับเวอร์ชันกันเนี่ยมีด้วยกัน 2 เวอร์ชันครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 11 Home หน้าร้านเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราซื้อแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กเนาะจะเป็น Windows 11 Home ซะส่วนใหญ่ Home SL หรือจะเป็น Windows 11 Home เฉยๆบน Microsoft Surface กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นอย่างที่บอกว่าเราซื้อเป็นกล่องเนี่ยจะมี 2 แบบกล่องสีขาว Windows 11 Home แต่ถ้าเป็นกล่องสีดำจะเป็น Windows 11 Pro Windows 11 Home กับ Windows 11 Pro ถ้าพูดถึงความแตกต่างง่ายๆเลยครับ Home กับ Pro เนี่ยคุณสมบัติพื้นฐานของ Windows 11 ที่ผมเคยอธิบายไปเบื้องต้นเนี่ยมีทุกอย่างเหมือนกันหมด เรื่องของการใช้งานต่างๆ อัปเกรดต่างๆ อัปเดตต่างๆ มีเหมือนกันหมดเลย แต่สิ่งที่ Windows 11 Pro มีมากกว่าคือในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของความปลอดภัยแบบ Advanced แล้วก็คุณสมบัติในเรื่องของความปลอดภัย กับฟังก์ชันทางธุรกิจที่เพิ่มเติมขึ้นไป ยกตัวอย่างเช่น ในฝั่งของธุรกิจเองต้องการใช้งานคุณสมบัติเช่น การเชื่อมต่อเข้าระบบขององค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านตัว Domain Join ต่างๆ จะเป็นการ Set Group Policy ต่างๆ หรือจะเป็นการใช้งานการ track บนอุปกรณ์พกพา Mobile Device Management เป็นต้น พวกนี้ครับล้วนแล้วแต่ต้องใช้คุณสมบัติของ Windows 11 Pro เป็นต้น หรือเครื่องที่มีความลับสำคัญมากๆเนี่ยต้องการป้องกันการถูกโจรกรรม หรือข้อมูลรั่วไหลต่างๆ Windows 11 Pro ก็จะมีการเปิดคุณสมบัติเพิ่มเติมของ BitLocker ร่วมกับตัว TPM Chip 2.0 เป็นต้น นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นคุณสมบัติในฝั่งของนักพัฒนาเช่นการใช้งานพวก Admin Remote Desktop หรือจะเป็น Windows Sandbox ต่างๆ หรือจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่ถ้าต้องการใช้งาน Windows Version Enterprise ที่เป็นรูปแบบของการ Subscription ต้องมี Base เป็น Windows 11 Pro ด้วย เท่ากับว่าวันนี้เนี่ยลูกค้าทั่วไปหน้าร้านนะครับใช้แค่ Windows 11 Home เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานไม่ได้หมายความว่า Windows 11 Pro จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติของยกตัวอย่าง บางคนเข้าใจว่า ประสิทธิภาพในการเล่นเกมจะดีขึ้นถ้าใช้ Windows 11 Pro จริงๆ ไม่ต่างกันนะครับ Home กับ Pro เนี่ยใช้งานในเรื่องของการใช้งานแบบทั่วๆไปต่างๆ เพราะว่า Windows 11 เองอย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณสมบัติของตัว DirectX 12 Ultimate เองจะเป็นในเรื่องของตัว Storage Sense ต่างๆ หรือจะเป็นคุณสมบัติเกี่ยวกับ Direct Storage ต่างๆ เกี่ยวกับการเล่นเกมล้วนแล้วแต่มีบน Windows 11 ครบถ้วนหมดเลยบวก Service อย่าง PC Game Pass ที่สามารถติดตั้งเกมได้แบบมากมายเลย นี่ก็เป็นความแตกต่างง่ายๆของ 11 Home กับ 11 Pro คราวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เราซื้อมาหรือใช้งานเนี่ยเป็น Windows 11 Home ถ้าต้องการอัปเกรดเป็น Windows 11 Pro ทำยังไงได้บ้าง แบบแรกเลยคือซื้อ Windows 11 Pro มาครับ ซื้อ Windows 11 Pro มาแล้วก็ไปที่ Change Product Key ใน System ของ Windows ครับ ใส่ Product Key ไปปุ๊บกด Restart เสร็จ เครื่องของเราเนี่ยจาก Windows 11 Home ก็จะถูกอัปเกรดไปเป็น Windows 11 Pro ได้อัตโนมัติเลย อันนี้คือการซื้อกล่องหรือซื้อ ESD ก็ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือการอัปเกรดผ่านตัว Microsoft Store เราเข้าไปใน Microsoft Store แล้วพิมพ์คำว่า Windows 11 Pro มันก็จะมีหน้าต่างเนี่ยให้เราเลือกในการอัปเกรดจาก Windows 11 Home ไปเป็น Windows 11 Pro หักบัตรเครดิตครับ เชื่อมต่อกับ Microsoft Account แล้วกด Get แล้วกด Buy เครื่องก็จะมีการอัปเกรดตัวเองจาก Home ไปเป็น Pro ให้เราอัตโนมัติเลย อันนี้ก็จะเป็นความง่ายของบางทีเราไม่สะดวกไปที่หน้าร้านก็สามารถอัปเกรดโดยตรงผ่านตัว Microsoft Store บนเครื่องได้เลย อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของการอัปเกรดนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้เนี่ยง่ายๆเลยสำหรับเรื่องของ Windows 11 License เนี่ย Home กับ Home SL Home เฉยๆ เปลี่ยนภาษาได้ตลอดเวลา Home SL เปลี่ยนภาษาได้ก็ต่อเมื่อเรา reset เครื่องถ้าต้องการเปลี่ยนภาษาในภายหลังนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์ที่มา ซื้อแยกต่างๆ เป็นคอมพิวเตอร์ประกอบที่เราซื้อมาต่างๆเนี่ย Windows เอง มีการจำหน่ายเนี่ยแบบแรกคือ FPP ย้ายการติดตั้งได้ทีละหนึ่งครั้งสิทธิ์เป็นของเรา กับอีกแบบหนึ่งคือ COEM ลงบนเครื่องไหนใช้งานเฉพาะบนเครื่องนั้นเท่านั้น เวอร์ชัน Home กับ Pro Pro เนี่ยคุณสมบัติต่างๆ ตอบโจทย์ฟังก์ชันธุรกิจต่างๆ ความปลอดภัยแบบ Advanced เช่น BitLocker ต่างๆ หรือใช้งานพวกแอดมินต่างๆ Pro ตอบโจทย์ Home ก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน Entertainment เล่นเกมเรียนหนังสือทำงานที่มันครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบคุณสมบัติของ Home กับ Pro รวมถึงเวอร์ชันด้วยการอัปเกรดต่างๆทำได้ทั้งการซื้อคีย์มาอัปเกรดโดยตรง หรือจะเป็นการอัปเกรดผ่านตัว Microsoft Store ก็ได้ หากมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะรีบตอบอัปเดตให้รวดเร็วเลยนะครับสำหรับเรื่องของ Windows 11 License ลิขสิทธิ์ต่างๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของเราครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเป็นสมาชิกกับเราด้วยนะครับ กด subscribe เป็นสมาชิกกับ Microsoft ExpertZone Thailand ด้วยวันนี้กอล์ฟไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ